บรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้เริ่มตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหลังมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 เข้าใกล้พื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดพระตะบองและบันเตียเมียนเจยโดยเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติจากการซ้อมรบทั่วไปกองทัพภาคที่2ของไทยซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้สั่งเพิ่มระดับการเฝ้าระวังและยกระดับการสื่อสารระหว่างหน่วยเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจลุกลามเป็นเหตุเผชิญหน้าแบบไม่ตั้งใจระบบจรวด PHL-03 ถือเป็นอาวุธยุทธวิธีที่มีอานุภาพสูง ของจีนซึ่งกัมพูชาได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยมีพิสัยยิงได้ไกลถึง130กิโลเมตรสามารถโจมตีเป้าหมายในพื้นที่กว้างกองทัพไทยจึงจับตามองการเคลื่อนไหวดังกล่าวอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะหลังจากมีรายงานว่ามีการตั้งฐานยิงจำลองในระยะไม่ถึง100กิโลเมตรจากชายแดนไทยฝ่ายความมั่นคงของไทยประเมินว่าเป็นการแสดงศักยภาพมากกว่าจะเป็นการเตรียมปฏิบัติการจริงแต่ก็ไม่ประมาทในทุกกรณีพลโทผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เปิดเผยว่าได้มีคำสั่งให้ทุกหน่วยในพื้นที่ชายแดนเข้าสู่โหมดระวังภัยระดับสูงสุดพร้อม ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกำลังพลกัมพูชาในทุกมิติทั้งภาคพื้นดินและอากาศเขาย้ำว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติและจะไม่ใช้กำลังตอบโต้ก่อนแต่จะป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างเด็ดขาดหากเกิดการละเมิดชายแดน โดยมีการประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศให้ติดตามสถานการณ์ทางการทูตอย่างใกล้ชิดด้านผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงจากสถาบันวิจัยเพื่อสันติภาพในกรุงเทพให้ความเห็นว่าการที่กัมพูชาเคลื่อนอาวุธหนักเข้าสู่แนวชายแดนอาจมีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองภายในหรือภายนอกประเทศซึ่งสอดคล้องกับ ท่าทีที่รัฐบาลกัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันจากกลุ่มภายในที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าสถานการณ์เช่นนี้มีความอ่อนไหวสูงและต้องอาศัยการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศเพื่อลดความตึงเครียดกองทัพไทยได้เพิ่มการลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนพร้อมทั้งติดตั้งเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวของอากาศยานและขีปนาวุธเพิ่มเติมขณะเดียวกันมีการซ้อมรับมือกรณีฉุกเฉินร่วมระหว่างกองทัพอากาศและหน่วยป้องกันภัยทางอากาศเพื่อจำลองสถานการณ์รับมือการยิงจรวดข้ามพรมแดนแม้ยังไม่มีสัญญาณเตือนการโจมตีจริงแต่หน่วยความมั่นคงไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยความขัดแย้งในอดีตเช่นเหตุปะทะบริเวณเขาพระวิหารเมื่อหลายปีก่อนในมิติทางการทูตกระทรวงการต่างประเทศไทยได้ส่งหนังสือแสดงความห่วงกังวลอย่างเป็นทางการถึงรัฐบาลกัมพูชาโดยขอคำชี้แจงเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายระบบอาวุธหนักใกล้เขตแดนและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมในการหารือเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนักการทูตอาวุโสกล่าวว่าไทยยึดมั่นในหลักการมิตรภาพและความร่วมมือและเชื่อว่าความขัดแย้งทางทหารจะไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาติ นทั้งสองประเทศสื่อกัมพูชาบางสำนักรายงานข่าวในเชิงตอบโต้ว่าการซ้อมรบของกองทัพเป็นเพียงการฝึกภายในประเทศเพื่อเสริมศักยภาพกองกำลังป้องกันตนเองไม่ได้มีเป้าหมายโจมตีไทยอย่างไรก็ตามโซเชียลมีเดียในทั้งสองประเทศกลับเต็มไปด้วยข้อมูลที่บิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดและกระตุ้นกระแสชาตินิยมซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อเตือนว่าการปล่อยข่าวปลอมอาจนำไปสู่ความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นและเรียกร้องให้ประชาชนรับข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณในเชิงยุทธศาสตร์นักวิเคราะห์มองว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอาจเป็นส่วนหนึ่งของการทด อบปฏิกิริยาของไทยและประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะหลังจากที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางสมดุลอำนาจทางทหารอย่างต่อเนื่อง การที่ไทยสามารถตอบสนองอย่างรวดเร็วและมีระบบเตือนภัยที่เข้มแข็งถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้สถานการณ์ไม่บานปลายในระยะสั้นแหล่งข่าวจากกองทัพไทยเผยว่าในระยะยาวประเทศไทยจะเร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศและระบบเรดาร์ตรวจจับจรวดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ขณะเดียวกันจะส่งเสริมความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบอาเซียนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงและข่าวกรองรวมถึงผลักดันให้เกิดเขตปลอดความขัดแย้งทางทหารในภูมิภาคแม้สถานการณ์จะยังไม่ถึงขั้นเผชิญหน้าทางทหารแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนสำคัญให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาและความจำเป็นในการรักษาช่องทางการสื่อสารในทุกระดับทั้งทางทหารการทูตและสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้ความเข้าใจผิดกลายเป็นวิกฤตจริงกองทัพภาคที่2ยืนยันว่าจะดำเนินการด้วยความรอบคอบสูงสุดเพื่อให้ชายแดนไทยยังคงเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคนี้ต่อไปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาน่าจับตาอีกครั้งหลังจากมีรายงานจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 มาประจำการใกล้แนวชายแดนฝั่งจังหวัดพระตะบองและบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาการเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความกังวลในหมู่เจ้าหน้าที่ไทยโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือได้สั่งเพิ่มการตรวจตราและวางกำลังเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุผิดพลาดทางยุทธการที่อาจนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยไม่ตั้งใจขีปนาวุธ PHL-03 ถือ เห็นระบบอาวุธที่ทันสมัยและมีอานุภาพสูงผลิตโดยประเทศจีนมีพิสัยยิงไกลถึง 130 กิโลเมตร สามารถยิงได้ต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งอาจครอบคลุมพื้นที่ชายแดนไทยบางส่วนได้หากมีการใช้งานจริงผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระบุว่าระบบนี้ไม่ใช่เครื่องมือสำหรับการโจมตีโดยตรงต่อเมืองใหญ่แต่เป็นยุทโธปกรณ์ที่ใช้สร้างอำนาจต่อรองหรือข่มขวัญทางยุทธศาสตร์มากกว่าทั้งนี้การเคลื่อนไหวของอาวุธประเภทนี้ใกล้แนวชายแดนย่อมทำให้ไทยต้องเตรียมพร้อมในทุกมิติพลโทผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าหน่วยงานในพื้นที่ได้รับบคำสั่งให้เพิ่มความเข้มในการลาดตระเวนตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกำลังพลกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและรายงานข้อมูลทุกระยะไปยังศูนย์บัญชาการกองทัพบกเขากล่าวย้ำว่าไทยยังคงยึดหลักการไม่ใช้กำลังก่อนและมุ่งเน้นการเจรจาในทุกช่องทางเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่หากมีการละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้นไทยพร้อมปกป้องประเทศโดยเต็มขีดความสามารถนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจากสถาบันยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศให้ความเห็นว่าความเคลื่อนไหวของกัมพูชาครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการเมืองภายในประเทศที่กำลังเผชิญแรงกดดันรัฐบาลอาจต้องการแสดงศักยภาพด้านการทหารเพื่อเสริมภาพลักษณ์ในสายตาประชาชนอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการแสดงแสนยานุภาพใกล้พื้นที่อ่อนไหวเช่นชายแดนไทยอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างสองชาติและจำเป็นต้องใช้ช่องทางการทูตในการคลี่คลายสถานการณ์อย่างเร่งด่วนกองทัพไทยจึงได้สั่งเพิ่มการซ้อมรบในลักษณะการป้องกันและตอบโต้ภัยทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและบุรีรัมย์ที่มีความใกล้ชิดชายแดนขณะเดียวกันหน่วยป้องกันภัยทางอากาศได้ทดสอบระบบเรดาร์ตรวจจับจรวดระยะกลางและได้เตรียมเครื่องบินลาดตระเวนไร้คนขับ UAV เพื่อ เฝ้าระวังความเคลื่อนไหวในเขตพรมแดนอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้เป็นการซักซ้อมเชิงป้องกันไม่ใช่การเตรียมโจมตีตอบโต้แต่อย่างใดทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้มีการประสานงานกับสถานทูตกัมพูชาเพื่อขอคำชี้แจงถึงการเคลื่อนไหวของอาวุธหนักในพื้นที่ใกล้ชายแดนพร้อมเสนอให้มีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและลดความตึงเครียดนักการทูตอาวุโสของไทยย้ำว่าประเทศไทยยังยึดมั่นในหลักการสันติวิธีและการอยู่ร่วมกันอย่างมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะที่สื่อท้องถิ่นของกัมพูชาได้รายงานในมุมตรงข้ามโดยระบุว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นเพียงการซ้อมรบภายในประเทศประจำปีเท่านั้น แต่เมื่อข่าวแพร่กระจายผ่านโซเชียลมีเดียก็เกิดกระแสชาตินิยมในโลกออนไลน์ทั้งสองฝั่งซึ่งบางส่วนมีเนื้อหาบิดเบือนหรือสร้างความเข้าใจผิดผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อเตือนว่าสงครามข้อมูลเป็นภัยเงียบที่อาจทำให้สถานการณ์ลุกลามได้เร็วกว่าการเคลื่อนไหวของกองกำลังจริงนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่าไทยและกัมพูชาควรหันกลับมาใช้กลไกอาเซียนเป็นเวทีเจรจาโดยเฉพาะในประเด็นความมั่นคงชายแดนเพื่อแสดงความโปร่งใสและลดความหวาดระแวงระหว่างกันการเปิดให้ผู้สังเกตการณ์จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาตรวจสอบการซ้อมรบหรือการเคลื่อนไหวทางทหารอาจช่วยลดความตึงเครียดและเสริมสร้างความไว้วางใจในระดับภูมิภาคในด้านยุทธศาสตร์ระยะยาวผู้เชี่ยวชาญระบุว่าประเทศไทยควรเร่งพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศและระบบตรวจจับขีปนาวุธเพื่อเสริมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไม่คาดคิดรวมถึงการส่งเสริมความร่วมมือด้านข่าวกรองกับประเทศเพื่อนบ้านในกรอบอาเซียนการป้องกันภัยสมัยใหม่ไม่ใช่เพียงเรื่องของกำลังทหารแต่รวมถึงเทคโนโลยีเครือข่ายข้อมูลและ การบริหารจัดการข่าวสารที่มีประสิทธิภาพด้วย สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งเป็นอาวุธยุทธวิธีที่มีอานุภาพสูงเข้ามาใกล้พื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดพระตะบองและบันเตียเมียนเจอการเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความวิตกในหมู่เจ้าหน้าที่ไทยโดยกองทัพภาคที่2ได้สั่งเพิ่มระดับการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้ความเข้าใจผิดนำไปสู่ความขัดแย้งที่อาจลุกลามขีปนาวุธ PHL-03 มีพิสัยยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตรสามารถโจมตีเป้าหมายในวงกว้างด้วยความแม่นยำสูงจัดเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ของจีนที่กัมพูชาได้รับมาประจำการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้ในทางเทคนิคการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจเป็นเพียงการซ้อมรบประจำปีแต่ฝ่ายไทยยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะพิสัยยิงของอาวุธชนิดนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่สำคัญของไทยบางส่วนได้จึงต้องมีการเตรียมการทางยุทธศาสตร์และการทูตไปพร้อมกันพลโทผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เปิดเผยว่าได้มีคำสั่งให้ทุกหน่วยในพื้นที่ชายแดนเข้าสู่โหมดเฝ้าระวังระดับสูงสุดและเพิ่มการลาดตระเวนในทุกเส้นทางโดยเฉพาะพื้นที่ จุดยุทธศาสตร์สำคัญพร้อมประสานงานกับกองทัพอากาศเพื่อเสริมระบบเรดาร์ตรวจจับอากาศยานและจรวดเขาย้ำว่าประเทศไทยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มต้นใช้กำลังแต่หากมีการละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้นจะตอบโต้และป้องกันประเทศอย่างเด็ดขาดผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจากสถาบันนโยบายระหว่างประเทศประเมินว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาในครั้งนี้อาจมีจุดประสงค์ทางการเมืองภายในประเทศเพื่อแสดงศักยภาพด้านการทหารและสร้างภาพลักษณ์ความเข้มแข็งให้รัฐบาลแต่ก็เป็นการกระทำที่เสี่ยงเพราะอาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุประเทศเพื่อนบ้านนักวิเคราะห์ ตื่นว่าชายแดนไทยกัมพูชาเป็นพื้นที่อ่อนไหวซึ่งหากมีการเคลื่อนไหวผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่เหตุปะทะได้ในทันทีในด้านยุทธการกองทัพไทยได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนร่วมระหว่างหน่วยทหารราบและหน่วยป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงทดสอบระบบป้องกันภัยขีปนาวุธภาคพื้นดินที่พัฒนาโดยกองทัพอากาศเพื่อจำลองการตอบโต้กรณีฉุกเฉินขณะเดียวกันยังมีการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องบินรบในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากสถานการณ์ลุกลามทั้งหมดดำเนินการในเชิงป้องกันและควบคุมความเสี่ยงในมิติทางการทูตกระทรวงการต่างประเทศของไทยได้แสดงความห่วงใยอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลกัมพูชาพร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC เป็นช่องทางในการเจรจาและตรวจสอบข้อเท็จจริงไทยยืนยันว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยและเสถียรภาพของภูมิภาคมีความสำคัญสูงสุดและจะไม่ยอมให้สถานการณ์ทางทหารมากระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศในขณะเดียวกันสื่อสังคมออนไลน์ทั้งในไทยและกัมพูชามีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างรวดเร็วบางส่วนมีเนื้อหาบิดเบือนและปลุกกระแสชาตินิยมผู้เชี่ยวชาญด้าน อือเตือนว่าการปล่อยข่าวลือหรือข่าวปลอมอาจกลายเป็นตัวกระตุ้นความขัดแย้งทางสังคมโดยไม่จำเป็น รัฐบาลทั้งสองฝ่ายควรจัดการข้อมูลข่าวสารอย่างโปร่งใสและใช้สื่อทางการเป็นเครื่องมือสื่อสารหลักเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริงนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยความมั่นคงภูมิภาคมองว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอาจเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของไทยและนานาชาติโดยเฉพาะในช่วงที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังปรับสมดุลทางอำนาจทางทหารไทยในฐานะประเทศศูนย์กลางของอาเซียนจึงต้องแสดงความหนักแน่นและรอบคอบเพื่อคงเสถียรภาพและไม่เปิด ช่องให้เกิดการเผชิญหน้าที่อาจนำไปสู่ความเสียหายทั้งสองฝ่ายกองทัพไทยได้เร่งเสริมขีดความสามารถในการป้องกันภัยยุคใหม่ด้วยการพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับจรวดการฝึกเจ้าหน้าที่ประจำระบบอาวุธทันสมัยและการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งนี้ไทยยังคงเดินหน้าแนวทางการป้องกันเชิงรุกที่เน้นการเตรียมพร้อมโดยไม่ยั่วยุคู่กรณีเพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาวและลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดแม้สถานการณ์จะยังไม่ถึงขั้นเผชิญหน้าจริงแต่เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าความมั่นคงของภูมิภาคยัง คงเปราะบางและต้องอาศัยการบริหารจัดการที่รอบคอบไทยยังคงยืนหยัดในแนวทางสันติและพร้อมร่วมมือกับกัมพูชาในการรักษาความสงบของชายแดนขณะเดียวกันกองทัพภาคที่2ยังคงเตรียมพร้อมเต็มขั้น เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนในพื้นที่ชายแดนจะปลอดภัยและประเทศยังคงยืนอยู่บนหลักความมั่นคงที่ยั่งยืนความตึงเครียดทางชายแดนไทยกัมพูชากลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งหลังจากมีรายงานว่ากองทัพกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 เข้าใกล้พื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดพระตะบองโดยการเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ทั้งสองประเทศกำลังประสานงานเรื่องเขตแดนที่มีข้อพิพาทอยู่บางส่วนกองทัพภาคที่2ของไทยได้ออกประกาศเตือนให้ทุกหน่วยเพิ่มความระมัดระวังและเฝ้าระวังสถานการณ์ในทุกพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออาวุธ PHL-03 หรือที่รู้จักกันในชื่อจรวดหลายลำกล้องขนาด 300 มิลลิเมตรเป็นหนึ่งในระบบยิงจรวดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาคโดยสามารถยิงได้ระยะไกลถึงกว่า 100 กิโลเมตรและสามารถโจมตีเป้าหมายในวงกว้างกองทัพกัมพูชาได้รับระบบนี้จากจีนเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศแต่ การนำมาประจำการใกล้ชายแดนไทยย่อมสร้างความกังวลด้านยุทธศาสตร์โดยเฉพาะต่อจังหวัดสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยพลโทผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอยู่ภายใต้การเฝ้าติดตามของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดและได้สั่งให้ทุกหน่วยในพื้นที่เพิ่มมาตรการข่าวกรองและตรวจตราทางอากาศพร้อมย้ำว่ากองทัพไทยจะไม่ตอบโต้ด้วยกำลังเว้นแต่จะมีการละเมิดอธิปไตยหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ โดยเบื้องต้นได้มีการประสานกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อสอบถามเจตนาที่แท้จริงของการเคลื่อนกำลังดังกล่าวนักวิเคราะห์ หานอกความมั่นคงระบุว่าการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผลักดันให้กัมพูชามีการแสดงแสนยานุภาพทางทหารมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นเพียงการแสดงพลังเพื่อสร้างความมั่นใจให้ภายในประเทศอย่างไรก็ตามพฤติกรรมลักษณะนี้มักทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านและหากไม่มีการสื่อสารที่เหมาะสมอาจนำไปสู่เหตุการณ์ลุกลามทางการเมืองได้โดยไม่ตั้งใจกองทัพไทยจึงได้เตรียมแผนป้องกันไว้หลายระดับทั้งการลาดตระเวนทางบกการสอดแนมทางอากาศและการตรวจจับด้วยเรดาร์ขั้นสูงเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ ห้างทันท่วงทีขณะเดียวกันยังได้วางแผนการฝึกซ้อมร่วมระหว่างหน่วยทหารภาคพื้นดินและกองทัพอากาศเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการรับมือภัยคุกคามข้ามพรมแดนทุกการเคลื่อนไหวดำเนินไปด้วยความรอบคอบตามแนวทางป้องกันเชิงสันติในมิติทางการทูตกระทรวงการต่างประเทศได้เร่งประสานกับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อขอคำชี้แจงและเสนอให้มีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ภายในระยะเวลาอันใกล้เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันและหลีกเลี่ยงเหตุเข้าใจผิดที่อาจบานปลายนักการทูตระดับสูงของไทยกล่าวว่าไทยยังคงยึดมั่นในหลักมิตรภาพและความร่วม มือกับประเทศเพื่อนบ้านและจะใช้ทุกช่องทางในการป้องกันความขัดแย้งในอีกด้านหนึ่งสื่อกัมพูชารายงานว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธในครั้งนี้เป็นเพียงการฝึกซ้อมทางทหารภายในประเทศ เพื่อทดสอบขีดความสามารถของกำลังพลไม่มีเป้าหมายมุ่งโจมตีไทยแต่กระแสข่าวในโซเชียลมีเดียของทั้งสองประเทศกลับขยายวงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการตีความผิดและปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาอีกครั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อเตือนว่าการบริโภคข้อมูลโดยไม่ตรวจสอบแหล่งที่มาอาจกลายเป็นชนวนให้ความขัดแย้งลุกลามได้ง่ายในยุคข่าวสารออนไลน์นักวิชาการจากสถาบันวิทยานโยบายต่างประเทศชี้ว่าสถานการณ์เช่นนี้ตอกย้ำถึงความสำคัญของการสร้างกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงในอาเซียนการมีระบบเตือนภัยล่วงหน้าและการแลกเปลี่ยนข่าวกรองระหว่างประเทศสมาชิกจะช่วยป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กน้อยกลายเป็นวิกฤตระดับภูมิภาค อีกทั้งยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของอาเซียนในฐานะกลุ่มประเทศที่ยึดมั่นในความสงบและเสถียรภาพร่วมกันกองทัพภาคที่2ยังคงเดินหน้าปรับปรุงขีดความสามารถของหน่วยรบชายแดนโดยเฉพาะการฝึกเจ้าหน้าที่ให้สามารถใช้เทคโนโลยีตรวจจับสมัยใหม่เช่นโดรนลาดตระเวนและระบบสื่อสารดาวเทียมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบข้อมูลภาคสนามขณะเดียวกันยังมีการบูรณาการข้อมูลร่วมกับฝ่ายตำรวจและหน่วยข่าวกรองเพื่อให้การรับมือทุกสถานการณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำแม้ความตึงเครียดในครั้งนี้จะยังอยู่ในขั้นการเฝ้าระวังแต่ถือเป็นสัญญาณเตือนให้ทั้งสองประเทศหันกลับมาทบทวนแนวทางความสัมพันธ์ระหว่างกันไทยยืนยันชัดเจนว่าจะใช้สันติวิธีเป็นหลักในการแก้ไขทุกปัญหาพร้อมเดินหน้าสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคงอย่างยั่งยืนเพื่อให้ชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพมิตรภาพและการพัฒนา หาในระยะยาวกระแสความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาได้ทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารระบุว่ากัมพูชาได้เคลื่อนย้ายระบบจรวดหลายลำกล้องแบบ PHL-03 ไปยังพื้นที่ชายแดนใกล้จังหวัดพระตะบองและเสียมราชซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยไม่ถึง100 กิโลเมตรการเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้กองทัพภาคที่2ของไทยต้องออกประกาศเตือนให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะหากมีการยิงขีปนาวุธหรือจรวดเข้าใกล้เขตแดนไทยซึ่งอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระบบจรวด PHL-03 ของกัมพูชานั้นมีศักยภาพสูงเนื่องจากเป็นแบบเดียวกับที่จีนใช้ประจำการในกองทัพปลดแอกประชาชนโดยมีพิสัยยิงไกลถึง150 กิโลเมตรและสามารถบรรทุกหัวรบหลายประเภทได้ตั้งแต่ระเบิดแรงสูงไปจนถึงหัวรบปล่อยควันหรือระเบิดเพลิงแม้การที่กัมพูชาจะครอบครองอาวุธประเภทนี้ไม่ได้หมายถึงการเตรียมทำสงครามโดยตรงแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชี้ว่าการจัดแถวอาวุธเช่นนี้ในช่วงที่มีความขัดแย้งทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอาจถูกใช้เป็นเกมกดดันทางทหารเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาคพลโทผู้บัญชาการกองทพภาคที่2เปิดเผยว่ากองทัพไทยได้เพิ่มระดับการเฝ้าระวังและสังเกตการทางอากาศในแนวชายแดนโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ซึ่งอยู่ในระยะเสี่ยงหากมีการยิงจรวดจากฝั่งกัมพูชาพร้อมทั้งประสานงานกับศูนย์ปฏิบัติการข่าวกรองร่วม JIC เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมทุกวันการดำเนินการดังกล่าวไม่ใช่การเตรียมโจมตีตอบโต้แต่เป็นการป้องกันเชิงรุกตามหลักยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันความสูญเสียหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝัน ในส่วนของรัฐบาลไทยกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคงเร่งประเมินความเสี่ยงในทุกมิติทั้งด้านทหารเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนขณะเดียวกันได้ส่งสัญญาณไปยังกัมพูชาผ่านช่องทางการทูตเพื่อขอให้ชี้แจงเหตุผลของการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ดังกล่าวการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศถือเป็นประเด็นสำคัญเพราะไทยและกัมพูชามีพรมแดนร่วมยาวกว่า 800 กิโลเมตรและมีการค้าชายแดนมูลค่าหลายพันล้านบาทต่อปีนักวิเคราะห์ทางทหารจากสถาบันความมั่นคงแห่งชาติให้ความเห็นว่ากัมพูชา จะต้องการแสดงศักยภาพทางทหารเพื่อตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของไทยในพื้นที่ชายแดนเช่นการซ้อมรบขนาดใหญ่ของกองทัพไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ผ่านมาซึ่งอาจถูกตีความว่าเป็นการแสดงกำลังนอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางการเมืองภายในของกัมพูชาที่รัฐบาลจำเป็นต้องสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งเพื่อควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศขณะเดียวกันมีรายงานจากหน่วยข่าวสังคมระบุว่าประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มมีความวิตกกังวลหลายครอบครัวได้เตรียมอพยพทรัพย์สินสำคัญและจัดเตรียมเสบียงกลางในกรณีฉุกเฉินหน่วยงานท้องถิ่นจึงเร่งสร้างความ จ้าใจให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกพร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยมีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันประเทศและสถานการณ์ยังอยู่ภายใต้การควบคุมด้านผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่าหากสถานการณ์ไม่ถูกจัดการด้วยความรอบคอบอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของอาเซียนซึ่งเน้นความร่วมมือและสันติภาพในภูมิภาคการเปิดฉากใช้อาวุธไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้เริ่มจะทำให้ทั้งสองประเทศถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากประชาคมระหว่างประเทศโดยเฉพาะจีนและเวียดนามที่มีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของกัมพูชานอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูล ว่าไทยและสหรัฐอเมริกากำลังหารือกันในระดับยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดจีนซึ่งรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านข่าวกรองเพื่อป้องกันการปะทุของความขัดแย้งการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจสร้างแรงกดดันให้กัมพูชาอยู่ในจุดที่ต้องทบทวนการตัดสินใจในการใช้กำลังทางทหารเพราะหากสถานการณ์บานปลายจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจและการลงทุนระหว่างประเทศโดยตรงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกเคยกล่าวไว้ว่าสงครามสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องยิงกันแต่อยู่ที่การข่มขวัญและแสดงศักยภาพคำกล่าวนี้สะท้อนให้ เห็นว่าการเคลื่อนย้ายอาวุธของกัมพูชาอาจไม่ใช่การเตรียมโจมตีแต่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเองในช่วงเวลาที่ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยสรุปแม้รายงานเกี่ยวกับกัมพูชาเตรียมใช้ขีปนาวุธ PHL-03 จะสร้างความกังวลในวงกว้างแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าจะเกิดการโจมตีจริงกองทัพไทยยังคงยืนยันจุดยืนในการรักษาความสงบและป้องกันประเทศอย่างมีสติพร้อมเน้นย้ำว่าทุกฝ่ายควรใช้ช่องทางการทูตในการแก้ไขปัญหาเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่ไม่จำเป็น ฐานการนี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญของผู้นำทั้งสองประเทศว่าจะสามารถรักษาสันติภาพในภูมิภาคได้อย่างยั่งยืนหรือไม่สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารว่ากัมพูชาเริ่มเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ โดยนำระบบขีปนาวุธพลังทำลายสูง PHL-03 เข้ามาประจำการใกล้พื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดพระตะบองและเสียมราชการกระทำดังกล่าวถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงข่มขวัญทางทหารต่อไทยซึ่งขณะนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้ประกาศเตือนให้ทุกหน่วยในพื้นที่เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดเพื่อป้องกัน ความไม่สงบที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด PHL-03 ถือเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นทันสมัยที่ผลิตโดยจีนมีความสามารถยิงได้ไกลกว่า 150 กิโลเมตรและสามารถปล่อยลูกจรวดพร้อมกันได้มากกว่า 12 นัดต่อชุดการเคลื่อนย้ายอาวุธลักษณะนี้จึงไม่อาจมองข้ามได้ในเชิงยุทธศาสตร์เพราะหากตั้งอยู่ในแนวชายแดนก็อาจครอบคลุมระยะยิงถึงจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเช่นศรีสะเกษหรืออุบลราชธานีอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่ายังไม่มีหลักฐานว่ากัมพูชามีเจตนาโจมตีจริงแต่เป็นการแสดงศักยภาพเพื่อสร้างแรงกดดันทาง การเมืองกองทัพภาคที่ 2 ของไทยจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานการข่าวขึ้นเพิ่มเติมเพื่อรวบรวมข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและเครื่องบินลาดตระเวนไร้คนขับ UAV ตลอดแนวชายแดนขณะเดียวกันได้สั่งเสริมกำลังในหน่วยเฉพาะกิจพื้นที่สำคัญเพื่อรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบการเคลื่อนไหวนี้เป็นไปตามหลักการป้องกันเชิงรุกที่เน้นการตรวจจับความเคลื่อนไหวก่อนที่จะกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติด้านรัฐบาลไทยโดยกระทรวงกลาโหมได้ประสานช่องทางการทูตกับรัฐบาลกัมพูชาโดยตรงเพื่อขอคำชี้แจงเกี่ยวกับการติดตั้งระบบขีปนา วุธในพื้นที่ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยยืนยันว่าไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีและไม่มีเจตนาก่อความขัดแย้งแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนและเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนนักวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์หลายรายเห็นตรงกันว่าสถานการณ์นี้อาจไม่ใช่ความขัดแย้งทางทหารโดยตรงแต่อาจเป็นผลจากความไม่ไว้วางใจระหว่างสองประเทศหลังจากมีปัญหาพรมแดนและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะโครงการขุดเจาะพลังงานในอ่าวไทยและเส้นแบ่งเขตแดนใหม่การขยับกำลังทางทหารของกัมพูชา หาจะมีเป้าหมายเพื่อใช้เป็นอำนาจต่อรองในโต๊ะเจรจาระดับนานาชาติในระดับพื้นที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษได้เตรียมแผนฉุกเฉินในกรณีที่สถานการณ์บานปลายโดยกำหนดพื้นที่หลบภัยและเส้นทางอพยพสำหรับประชาชนไว้ล่วงหน้าพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้สร้างความเข้าใจว่าขณะนี้สถานการณ์ยังไม่รุนแรงและอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในวงกว้างอย่างไรก็ตามผู้สังเกตการบางรายเชื่อว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจเป็นผลสืบเนื่องจากการซ้อมรบร่วมของไทยกับ ประเทศพันธมิตรซึ่งกัมพูชาอาจมองว่าเป็นการแสดงอำนาจที่กระทบต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคอินโดจีนในช่วงนี้ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่หลายประเทศจับตามองโดยเฉพาะจีนและเวียดนามที่มีอิทธิพลต่อทั้งสองฝ่ายสหรัฐอเมริกาและประเทศในอาเซียนต่างแสดงความเป็นห่วงต่อความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น โดยเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้กลไกทางการทูตเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนร่วม JBC ที่จะจัดขึ้นในเดือนหน้าซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญในการลดความเข้าใจผิดและสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงได้เตือนว่าหากไม่มีการจัดการด้วยความระมัดระวังอาจทำให้ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากลับไปสู่จุดวิกฤตแบบปี 2554 ที่เคยเกิดเหตุปะทะกันบริเวณปราสาทพระวิหารซึ่งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและสูญเสียทั้งสองฝ่ายบทเรียนจากเหตุการณ์นั้นแสดงให้เห็นว่าการสื่อสารทางทหารและการทูตต้องทำงานควบคู่กันเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เล็กกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบท้ายที่สุดแม้รายงานการเตรียมใช้ขีปนาวุธ PHL-03 จะสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาแต่ฝ่ายความมั่นคงของไทยยืนยันว่าสถานการณ์ยังอยู่ในกรอบควบคุมกองทัพไทย และยังคงใช้หลักยับยั้งเชิงป้องกันพร้อมเน้นย้ำว่าการรักษาความสงบตามแนวชายแดนคือภารกิจสูงสุดของชาติขณะเดียวกันไทยยังคงเปิดรับการเจรจาและความร่วมมือกับกัมพูชาเพื่อให้ภูมิภาคนี้คงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงอย่างยั่งยืน